เป็นไง
ฮะ ร้อน เล่นน้ำน้ำเย็นดี
รอบหลังมาใหม่
ที่เล่นเยอะ
มีบ้านเมียหลวงบ้านเมียน้อย อันนี้บ้านกิ๊ก
ดูดูอันนี้ อันนี้เขาให้วิ่งปะ
น่าจะให้วิ่ง
กล้าวิ่งปะ ขึ้นไปวิ่งดูดิ
โหแมวน้ำมันตื้นแล้วกลัวมันร่วงไปเจ็บ
ล่วงไปทางโน้นไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บอะไรอ่ะ
ไอ้โซนสระด้วย จะจัดใส่กันหลายๆอัน
สระหน้าลงอันนี้หน้าเล่น
เอาไปดิลองตรงนี้เอา
โอ้ โอ้สูงแค่ อันใหญ่ลงไหม โอเค
เย็นไหมน้ำเป็นไงบ้าง
เย็น
ฮะ
เย็นครับ เออ จะได้ไอ้ฟ้าทำไม
เกาะเกาะกันไปเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
สาลายดิ เนี่ย
เฮ้ยคนอังกฤษมาเล่นด้วย
เอ่อเบลเยียม
เฮ้ยอะไร โอ้ยไอ้เหี้ยอะไร กูเกลียดสาหร่ายสายใหญ่
เด้อ
สาหร่าย
นอนหงายขึ้นไปบนฟ้าเงี้ย
หงายหงายหงาย สาหร่าย
เนื้อเข้าตรงนั้น
โอเค
เข้าตรงเดิมนู่นแหละ เออ
อยากตีลังกาให้ได้
ตีลังกาว่าขึ้นตรงเนี้ย
เนี่ย
ใช่ โน่นโน่นขึ้นข้างหลังอันนั้น ขึ้นไปตีลังกาลง
ไอ้ซันไปไอ้ซันไป
อันนี้ใครกล้าวิ่งบ้างเนี่ยบนเนี้ยกล้าวิ่งไหม เนี่ยข้างบน
โอ้โหน้องตัวเล็กเอาลงมันไม่ค่อยเจ็บหรอกแม็ก อะไร ขึ้นไม่รอดไง มันลื่น กลัว
เออมันต้องวิ่งมาเพราะนั้นระวังปูนตรงเนี้ยเบาๆ เบื่อ ไปอันนี้อีกไป
อันใหญ่อะ
เออ เอาเลยวิ่งไกลๆ เอื้อ มันต้องตีอย่างนี้ พอกระโดดลงไปปุ๊บใช่ไหม มันต้องอย่างนี้ หนึ่งสองสาม ตีลังกายังไงวะพันนั้น ไปเบาๆ
ผิดท่า ผิดท่า
ไปเลยไหลไปเลย มองด้วยดิ
โอ้ยร้อน ติด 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 ติดแล้วมันติดอะไรอ่ะ
ลอยเข้านู่นได้ปะ ลอยเข้านู่นเลย ลงไปนี่ออกไป
ตึงไม่ได้
ฮะ
ได้ได้ได้ เป็นไงบ้าง
ร้อนเท้าแหละ เมื่อกี้มันหยุดไม่อยู่เลยนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่
บังคับให้ไหล อ้อมไปขึ้นฝั่งโน้น เข้านี่เหรอ ระวังเข้าใต้ทุ่นนะ เอเจนี่
ไม่เหมือนผมเคยเห็นอยู่กับอ่ะ ใช่ไหมจ๊ะเราเคยเห็นอยู่เออ จี เอ อะไรนะ
จี เอ เจนี่ ขับมอไซค์อ่ะเคยเห็นปะ
โอ้
ใน TikTok อ่ะ
โอ้ โอ้ เอ้า ผมรู้แล้ว นี่ผมติดตามอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ครับหนูก็ติดตามผมก็ติดตาม
ใน TikTok นะ
ใช่หนูกดใจด้วยใช่ผมกดใจกด report ผมกดแชร์ด้วย
เดี๋ยว แน่นอนจังวะ กด report ได้ไงวะ
เขามีจะ repost เออ
เออกด report ก็รายงานอีก
โอ้ยเจ็บ
ยัง เอาพี่เปาไอ้สามไปช่วยพี่เปา
เอา
พี่ครับพี่ระวังเข้าชลบุรีแล้ว ตอนเมื่อวานมีคนเข้าไปทำเมื่อวานมีคนติดในนั้นมีคนเข้าไปทำส้มตำในนั้นครับ
ส้มตำในน้ำ
ในน้ำครับ
ใครไปทำส้มตำในน้ำได้ ตรงนี้น้ำไหลแรงปุ๊บเฮ้ย
ไอ้สารอย่าดันดิ
โอ้ย
โดดแล้วก็มาถีบตรงนี้ออก เออ เอา ถอยไปใกล้ๆ
เฮ้ย
โน่นครับ
นิ่ง โอ้ยร้อนร้อนร้อน ทำเพื่ออะไรอ่ะ